สวัสดีครับ ตอนนี้เราเป็นวันที่ 3 นะครับของ ลอนดอนในอังกฤษนะครับวันนี้เราเปลี่ยนที่พักจากฮาร์ดร็อกมาเป็นที่ไอบิสครับ ใกล้กับสิ่งนี้ครับ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ Impact Arena เมืองทองนะครับ มันคือสนามเวมบลีย์นะครับ มันคือสนามเวมบลีย์เราใกล้กับสนามเวมบลีย์เลยเราเห็นภาพบรรยากาศเวมบลีย์ นะฮะวันนี้เราก็เดี๋ยว ตอนนี้เวลาประมาณ 9:15 เราก็จะเตรียมที่จะเดินทางไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เพื่อที่จะไปเรียกว่า stadium tour ก็ใช้เวลาไม่นานมากในการเดินทางนะครับ จากนี้ไป stadium tour เนี่ยประมาณสัก 20 นาทีนะครับ วันนี้ก็ชิวๆเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน่อย
โอ้เราดอนลิเวอร์พูลด้วย
นี่คุณพ่อ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับผม
แล้วก็จะเป็นคนที่กินเหล้าเจอดิ
สวัสดีครับทุกท่านฝากหน่อยเป็นไงฮะเมื่อวานเกมฟอเรสต์กับเชลซี
นี่ต้องถามแฟนเชลซีก่อน
พี่บุญชูเป็นไงฮะเกม
ถามแฟนเชลซีก่อน
นะ โอ้ตาย
พูดไม่ออกเลยเหรอ
พูดไม่ออก
เล่นดีจัด
เล่นดีมาก ไม่ได้เรื่องเลย
นะฮะก็เป็นเช้าที่อากาศประมาณสัก7 องศาไม่เอาเช็คแล้ว7 องศา
7 องศาใช่
7 องศาบรรยากาศโอเคครับเดี๋ยวไปเดอะบริดจ์ พี่ชัยเป็นไงฮะไปสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่เป็นไปกี่ครั้งแล้วสแตมฟอร์ดบริดจ์
ปี 2007 หนึ่งครั้ง
ก็เป็นยุคเสี่ยหมี
ใช่ครับยุคเสี่ยหมีแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย กุนซือตอนนั้นเป็นมูรินโญ่
โอ้โหกำลังแอคเลยเดินตีนไม่ติดพื้นเลยดิ
นะฮะ มูรินโญ่ใช่ ถ้าจำไม่ผิดมูรินโญ่น่าจะเป็นมูรินโญ่นะ
ใช่ใช่
แล้วก็ได้ไปครั้งหนึ่งแล้วก็เนี่ยคราวนี้จะกลับไปอีกทีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆ
ไป stadium tour
ไป stadium tour ก่อนนะฮะบอกก่อนนะฮะ ในสัปดาห์นี้ไม่มีกรุ๊ปไหนได้เข้านะ
ใช่
มีกรุ๊ปใช้ปาล์มเท่านั้นเพราะเราจองมาเรียบร้อยตอนแรกมันจะ cancel โชคดีครับผมโทรหาไอ้โบลี่เนี่ย
โอ้โหตัวใครนะ
โบลี่
เรียกใครว่าอะไรนะพี่โบลี่ไอโบลี่
ไอ้โบลี่ เฮ้ยโบลี่เดี๋ยวกูพาเพื่อนมาเที่ยวอ่ะมึงมาใช้กูให้มึงก็เราจะได้ stadium tour กรุ๊ปเดียววันนี้ไม่มีใครมายุ่งทั้งสนามมีแต่กรุ๊ปเราและจากนี้ปิดแล้วเพราะเดี๋ยวมันจะมีเกมเตะกับซิตี้เกมซิตี้เราก็จอง
ใช่ ซึ่งเราก็บอกโบลี่แล้วว่าเราขอทั้งพิเศษ
บอกโบลี่เรียบร้อยโบลี่บอกเดี๋ยวนั่งห้องกู เดี๋ยวจะพาเป็นแฟนของเราไปตอนบ่ายเราก็จะไปกินเบอร์เกอร์ล็อบสเตอร์กันนะฮะแล้วก็
เป็นกุ้งฝอย
กุ้ง
กุ้งฝอยสมุทรสงคราม
ฝอย แล้วก็
เบอร์เกอร์กุ้งฝอย
บอกเลยว่ามาพี่ชัยเนี่ยกินให้ยับนะฮะกินให้ยับแล้วเดี๋ยวจากเนี้ยลอนดอนละเมายับไม่ย้ายห้องแล้ว
ไม่ย้าย
เดี๋ยวได้กินเหล้ากันแล้วนะฮะ
เป็นไงฮะคุณตั้มเมื่อวานเชลซีเป็นไงฮะ
ลืมบอ
อะไร
กตอนนี้ที่นอนเนี่ยมากับฉางโยแล้วก็พี่ชัยแล้วก็ปาล์มนะฮะมาดูบอลนอนแม่งข้างหนามบอลเลย วันนี้มันคือเวมบลีย์
ข้างหลังเวมบลีย์ที่เราบอกเวมบลีย์หอคอยข้างหลังเป็นเวมบลีย์
นี่คือเวมบลีย์ นอนข้างหนามบอล
นะฮะนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
คือจริงๆถ้าเวมบลีย์มันเปิดให้นอนจะให้นอนเวมบลีย์เลยอ่ะ
พี่นอนหนาวชิบหายเลย
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันฮะ
เจอครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Stamford Bridge ครับด้านล่างเรามา stadium tour นะฮะผลิตภัณฑ์คนไทยครับเป็นเจ้าเดียวที่สนับสนุนนะเพราะว่าไม่สนับสนุนแมนยูแล้วครับแมนยูเรียกแพงครับ นะฮะนี่คือบรรยากาศที่ Stamford Bridge นะครับนี่ด้านใน เนี่ยป้ายบล็อก14นี่ขึ้นไปก็จะเจอ โรงแรมมิเลเนียมนะครับนี่คือบรรยากาศทั้งหมดเลย I am a blue heart loyal and true นี่เป็นไงนี่นะทางเข้าตั๋ว ก็จะเข้าทางนี้
ที่ไหนครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่ลอนดอน
อันนี้ห้องน้ำครับนี่คือคนที่เพิ่งออกมาเยี่ยวใหม่ๆเลยสุดยอดกับผมเอง
สวัสดีทุกคนครับคุณโกโก้โอ้โหอยากไปบ้างจังแมนเก๋ฮะมีโอกาสมา
<laughs> เนี่ยบรรยากาศ เอาละครับบรรยากาศใน Stamford Bridge ครับ ในการ stadium tour ครับเราจะได้เห็นหลายๆมุมของ The Bridge ครับโชคดีที่วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส
ใช่
แดดออก มองป้ายดีๆนะครับมีป้ายของแฟนบอลไทยด้วยนะครับลองหาดีๆ โอ้ตาจะบอดแล้วแดด ข้างหลังครับภาพบรรยากาศใน Stamford Bridge ครับที่กำลัง ให้แสงครับกับหญ้าอยู่นะฮะ ดูบรรยากาศใน The Bridge ครับ นี่ฮะบรรยากาศสดๆเลย เรากำลังเข้าสู่ห้องที่เป็นห้องแต่งตัวครับนะฮะ บรรยากาศในห้องทีมเยือนครับก็จะมีเสื้อของหลายๆคนนะนี่จอร์จเบสครับ เซอร์สแตนลีย์แมทธิวครับแกเรตเบล นี่คือบรรยากาศในห้องแต่งตัวครับ dressing room ของเชลซีนะครับคนแรกฝั่งนี้ก็คือ ชูเอเมก้าครับ โรยาชาโลบากาลาเกอร์ นั่นคือภาพเราครับที่กำลังลงสนาม
เปิดได้ด้วยเปิดให้ดูด้วย ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งเลยเชลซี
บรรยากาศสดๆในสแตมฟอร์ดบริดจ์เลยครับตอนนี้ นะฮะนี่คือบริเวณ รอบสนามเลยใกล้ๆเลยครับอันนี้เขาก็ทำการให้แสงกับหญ้านะครับเนื่องจากอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศเมืองหนาวนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจที่เราจะต้องใช้แสงในการที่จะช่วยให้หญ้ามันเจริญเติบโตนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่ The Bridge ครับ นี่คือบรรยากาศสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับไม่หนาวมากกำลังดีบรรยากาศรอบๆสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ นี่บริเวณ เกือบๆจะด้านหน้าแล้วก็เราก็จะได้เห็น อดีตนักเตะตำนานของเรานะครับในตำแหน่งกองหน้าครับ ปีเตอร์ออสกูดครับ ยุค 60 ถึง 70 นะครับก็เป็นอดีตกองหน้าที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับสำหรับปีเตอร์ออสกูดนะครับ เล่นกับเชลซี200 กว่านัดก็ยิงไป100 กว่าลูกเหมือนกันนะฮะสำหรับปีเตอร์ออสกูดนี่ครับ นี่บรรยากาศรอบๆอากาศค่อนข้างหนาวนะครับวันนี้ นี่ครับสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่หน้าตรงเมกะสโตร์ของเชลซีนะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก็คือกำแพงที่มีชื่อของนักเตะเชลซีรวมไปถึงเกียรติประวัตินะครับนี่คือ ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าเป็นจอห์นเทอร์รี่จิมมี่ฟรายสเบรงแล้วก็หนึ่งในนักเตะผู้ล่วงลับครับเรย์วิลกินส์ครับ เอาละครับเราไปดูช็อปเชลซีมาแล้วนะฮะตอนนี้ฮะเรามาดูช็อปของอาร์เซนอลกันบ้างครับโอ้โหดู โอ้โถงใหญ่โตมากอันนี้เป็นชุดของอาร์เซนอลครับที่ตอนนี้หมดไปแล้วแล้วก็เรากำลังเจอเสี่ยท่านหนึ่งนะฮะที่มาจากเมืองจีนนะฮะก็คุณพ่อใช้แส้คุณแม่ใช้อะไรฮะใช้โซ่
ใช้โซ่ครับ
นี่คุณซื้อเหรอฮะ
ผมซื้อฝากพ่อป๋องครับ
โอ้โหนี่เหรอครับผักทองพับเหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าทั้งราวตรงนี้คือโซนนี้คุณเอาหมดเลย
ทั้งหมดผมมาหมด
คุณเหมาให้กับคุณทองพับ ที่ตอนนี้ก็เป็นบอสของเป็นลูกน้องนะฮะของฉางโยนะฮะเสื้อก็เหมาทั้งราวนี้เลยทั้งราวนี้เลย
ลูกน้องผม วันนี้เอาหุ่นตัวนี้ไปเลย
ตัวนี้เหรอแล้วหุ่นประมาณนี้ไหมหุ่นพ่อเสื้อประมาณตัวนี้ไหม
โอ้หุ่นแม่งไม่ไหวหุ่นตัวนี้
นะดูช็อปของอาร์เซนอลครับสุดยอดมากครับ บรรยากาศในช็อปของอาร์เซนอลครับโอ้ของก็จะค่อนข้างเยอะกว่าเชลซีครับนี่ของเด็ก มีตุ๊กตามีแต่ผมจะไปเอาไดโนเสาร์ตัวนั้นฮะ หลังจากที่เราไปอาร์เซนอลมาล่าสุดนี่เรามาถึงสนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมแล้ว อีกหนึ่งจุดที่น่าจะเข้าไปลองชมหน่อยก็คือช็อปของสเปอร์ครับ ซึ่งจากที่เห็นข้างนอกเนี่ยเป็น 2 ชั้นนะครับ แล้วก็โอ้โหเสื้อมีขายเต็มไปหมดเลยคูเซฟสกี้โรเมโรเคนมีทุกเวอร์ชั่นแทบ จะมีทุกคนในทีมไม่เหมือนอาร์เซนอลที่ไซส์ค่อนข้างขาดครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในหน่อยว่าช็อปของท็อตแนมฮอสเปอร์จะทันสมัยขนาดไหนครับ อ่ะเราเข้ามาในช็อปของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับจะเห็นได้ว่าโอ้โหช็อปเขานี่ถ้าใครเป็นแฟนสเปอร์พันธุ์แท้เนี่ยคงหมดหลายตังค์ครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับอันนี้เป็นแบบเป็นเสื้อสำหรับเรียกว่า player หรือว่าจะเป็นฝั่งนู้นครับ เนี่ยฮะ95 ปอนด์ก็ตีสักเป็นร้อยอ่ะก็ประมาณสัก 3,500 4,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อมีครบทุกไซส์ไม่เหมือนเชลซีอาร์เซนอลที่ค่อนข้างจะขาด นะฮะเนี่ยดูบรรยากาศครับ บรรยากาศแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเสื้อที่ผมว่าจะซื้อไปฝากแฟนๆหน่อยนะครับก็เป็นเสื้อยืดของเดยันครูเซฟสกี้ นะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศครับของสเปอร์นี่ ยิ่งใหญ่มากครับ ไม่รู้จะไปไหนครับ ก็กลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ บ้านของเราครับ Blue is the color นะฮะก็มาในช่วงเวลาหลายคนอาจจะมองว่าเป็นช่วงเวลา6โมงเย็น1ทุ่ม แต่นี่ประมาณ4โมงเท่านั้นครับที่อังกฤษก็จะปลิวอยู่แล้วครับตอนนี้ นะฮะหนาวมากนะฮะแอคทำตัวหล่อเหมือนณเดชน์นะฮะใส่เสื้อน้อยๆ นี่บรรยากาศตอนคืนของสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับสวยงามมาก มารอบนึงแล้วนะฮะแล้วก็พยายามสุดท้ายฟูลแลมไม่ได้ไปเวสต์แฮมไม่ได้ไปไม่เป็นไรสุดท้ายกลับมาขยี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ เป็นเกม matchday ครับที่เชลซีจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมเข้ามาในสนามก่อน 2 ชั่วโมงครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศสดๆ ในสแตมฟอร์ดบริดจ์เลยครับ ซึ่งตอนนี้ก่อนเกมจะเริ่มเนี่ย เวลาตอนนี้ประมาณสัก ใกล้จะ 6 โมงครับ ก็จะเห็นภาพบรรยากาศที่ตอนนี้นี่สนามว่าง แล้วก็ด้วยความที่เราเป็น Hospitality นะฮะ ก็จะพิเศษหน่อยในการที่จะถ่ายรูปกับโซนไหนก็ได้ ด้านล่างครับที่เราเห็นเนี่ยก็คือ เจมี่คาราเกอร์ครับ อดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่ทำงานอยู่กับ Sky Sport นี่คือการทำงานของ Sky Sport เลยนะครับ เขากำลังจะเรียกว่า pre-match ก่อนเกมครับเนี่ยบรรยากาศครับที่ The Bridge ครับ สุดยอดมากครับ ก่อนเกมจะเริ่มนะครับ ก็มีเจมี่คาราเกอร์ครับ มาเป็นพิธีกรใน Sky Sport แล้วก็หนึ่งในนักเตะในตำนานครับ ก็คือจิมมี่ฟลอยด์เฮสเซลเบงครับ อยู่ตรงนั้นครับ เห็นไหมฮะ นี่อดีตนักเตะเรียกว่าตีนหนักของเรานะครับจิมมี่ฟลอยด์เฮสเซลเบงครับ ส่วนคนนี้ครับ สุดยอดบรมกุนซือครับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าให้สัมภาษณ์ก่อนเกมกับ Sky Sport ครับ น่าจะกำลังถามว่า เอ๊ะวันนี้มึงจะตบเชลซีกี่เม็ดดีเป๊ปบอกก็เล่นสบายๆครับ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็พลาดกันเอง 11 ตัวจริงที่ลงสนามในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็จะถูกแยกซ้อมแบบนี้นะฮะ ส่วนตัวสำรองครับนี่ฮะพวกจอร์จินโญ่ชูเวเมกาลุยส์ฮอลคอนอร์กาลาเกอร์ก็จะอยู่ฝั่งนี้ แยกซ้อมออกมานะฮะข้างๆทางขวานะครับแอนโทนีแบร์รี่ครับ ก็เป็นผู้ช่วยทั้งมูรินโญ่ไม่ใช่มูรินโญ่ ทูเคิลนะครับแล้วก็เป็นผู้ช่วยของพอตเตอร์ด้วย บรรยากาศในสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับมีการปรบมือให้เกียรติกับเปเล่ครับอดีตกองหน้าทีมชาติบราซิลที่เสียชีวิตนะครับ เกมกำลังจะเริ่มครับ
Sunday League. Sunday League.
ตอนพักครึ่งของเชลซีกับแมนซิตี้ครับที่ยัง 0-0 นะฮะก็โจโคครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะจาก BT Sport ครับกำลัง พูดถึงก่อนเกมนะฮะ ข้างๆเขาคือชอนไรท์ฟิลิปครับนั่นนะครับ เรียบร้อยครับ คาบ้าน โดน ครึ่งแรกครึ่งหลังเล่นคนละเรื่องเลย